อะไรที่ยุงกลัวที่สุดและมีความฉุนมาก สวัสดีครับทุกท่านและทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ของในครัวอย่างเช่นพริกไทยดำและหอมแดงสองสิ่งนี้อะไรยุงกลัวที่สุด เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ผมได้ไปค้นมาแล้วครับ ของในครัวอะไรที่ยุงกลัวที่สุดและมีความฉุนมาก อย่างที่หนึ่งคือพริกไทยดำครับอย่างที่สองคือหอมแดง สองสิ่งนี้อะไรที่ยุงกลัวที่สุด ผมจะมาใช้วันนี้นะครับ และแนะนำให้ทุกท่านสิ่งนี้ครับ คือพริกไทยดำ พริกไทยดำจะมีกลิ่นที่ฉุนมาก ยุงไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ ส่วนหอมแดง หอมแดงยุงก็กลัวนะครับ แต่สู้พริกไทยดำไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการใช้พริกไทยดำไล่ยุงภายในบ้าน เพราะว่ายุงเป็นพาหะแห่งไข้เลือดออก ซึ่งถ้าเราเป็นแล้วอาจถึงตายได้ ตามมาดูวิธีใช้พริกไทยดำไล่ยุงในบ้านกันเลยครับ แค่ผมเปิดกระปุกกลิ่นของพริกไทยดำมีกลิ่นที่ฉุนมากเลยครับ เราจะใช้พริกไทยดำประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ประมาณแค่นี้ก็พอครับ ในการไล่ยุงในบ้าน ใส่ลงในครก และทำการตำให้พริกไทยดำพอแหลกนะครับ เราจะไม่ตำพริกไทยดำให้ละเอียดนะครับ เพราะว่ากลิ่นของพริกไทยดำจะออกอย่างไว เพราะฉะนั้นเราจะตำแค่พอแหลกแบบนี้ก็พอครับ เพื่อให้กลิ่นของพริกไทยดำค่อยๆระเหยในการไล่ยุงและไล่ยุงได้นานเป็นเดือนเลยครับ และเราจะต้องใช้ภาชนะในการใส่พริกไทยดำนะครับ เราจะใช้เป็นขวดน้ำพลาสติกเก่าๆเลยครับหนึ่งใบ เรามาตัดแต่งให้ดูสวยงามนะครับ และเรานำพริกไทยดำมาใส่กระป๋องน้ำพลาสติกเลยครับ กลิ่นโคตรฉุนไล่ยุงดีมากจากพริกไทยดำเลยครับ ใช้กลิ่นของพริกไทยดำไล่ยุงในบ้าน เราจะนำพริกไทยดำที่ใส่กระป๋องแบบนี้นะครับ ไปไล่ยุงในบ้านตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ หรือตามมุมมืดต่างๆ ที่ยุงชอบอาศัยนะครับ ยุงเป็นพาหะแห่งเชื้อโรคนำเชื้อโรคไข้เลือดออก ซึ่งเป็นอันตรายต่อเรานะครับ ในการใช้พริกไทยดำกำจัดยุงในบ้าน เราจะนำไปวางเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการใช้พริกไทยดำซึ่งมีกลิ่นที่ฉุนมากนำมาไล่ยุงกำจัดยุงภายในบ้าน และพริกไทยดำนะครับ จะมีอายุในการส่งกลิ่นไล่ยุงอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยครับ เราไม่ต้องทำบ่อยนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆและคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำวิธีการใช้พริกไทยดำนำมาไล่ยุงทุกชนิด ภายในบ้านเราได้ผลดีมาก ลองทำใช้กันดูได้เลยครับ มีอายุอยู่ได้ หนึ่ง เดือนเลยครับ